วันนี้ หลานมาจากกรุงเทพ <laughs> ให้มาดูสวนผักก็เลยว่ากำลังจะเพาะมะเขือเทศอยู่ ในอันไหนที่มันเน่าแล้วก็จะลง เฉพาะ อันนี้ มะเขือเทศ เสียดาย อันนี้ก็เป็น กะเพราควายอันนี้ใบยี่หร่านะคะนี่ หน้าร้อนแล้ว ผักไม่ค่อยงามเลยค่ะ อันนี้กะเพราควายนะคะนี่ เด็ดนี่มันออกให้มันแตกยอดนี่บอกไว้เอาไปผัด พวกเนื้อพวก อะไรได้หมดนะ แกงเกง หอมดีอยู่ค่ะ นี่เพาะแล้ว ส่วนอันนี้ ตัดไปแล้วเมื่อวาน ผักบุ้งตัดไปแล้วให้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยว ค่ะนี่แหละ ก็ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย ไม่ว่าแต่พวกถั่ว บวบเหลี่ยมกินในครัวเรือนเราไม่ต้องซื้อเขา มะเขือเทศจ้ะ พอได้กิน ค่ะนั่นเลยค่ะ ส่วน อันนี้ก็นี่เอาไว้แกงเลียงนี่ปลูกไว้ต้นนึง เป็นผักปลังที่มันเป็นดอกไว้แกงเลียง อันนี้ก็ พริกกะเหรี่ยงบ้านเรานี่แหละ เอาไว้กิน หน้าร้อนค่ะมันทำผักยากไม่ได้กลางร่มให้มัน ส่วนนี้ก็มะเขือพอได้กินอยู่ ส่วนทางนี้ก็ขายหมดแล้วนี่กำลังจะลง ว่าจะลง วางตุ้งอันนี้ตากแดดไว้ก่อนดินอันนี้ก็กะหล่ำกำลังห่อมันร้อนแล้วมันห่อยาก ค่ะ มันห่อยาก ทางนู้นก็มีพวกแค ค่ะทางนู้น แคมีปลูกพริกปลูกมะเขือ ส่วนอันนี้ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรไว้กินกับลาบ เซมไป อันนี้ก็ลง คะน้าไม่รู้จะเป็นหรือเปล่าลองดูมันร้อน นี่ก็ผักบุ้ง ส่วนทางนี้ก็เป็น ก็กะหล่ำก็ห่อตาม นี่ถั่วยังไม่ได้เก็บเลยนี่ ปลูกแค่ 2-3 ต้นพอกินในครัวเรือน นี่ อันนี้ก็กะหล่ำนี่ตัด ให้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยว แม่ค้าส้มตำ เหลือแค่นี้ค่ะ เนี่ยกำลังห่อแล้วก็ให้มันห่อตามอากาศมันร้อนมันห่อเริ่มห่อยากละ นี่ อันนี้ก็มะเขือนี่มะเขือ ส่วนทางนี้ก็ มันก็ กะหล่ำก็แซมไปนี่กำลังห่อแล้ว ส่วนทางนี้ก็กุยช่าย กะหล่ำ ส่วนนี้ก็มะเขือพวงนี่มะเขือพวง อันนี้ก็นี่ผักสลัด เพิ่งแต่ กำลังลง มันแรงมากมันเป็นยาก ตอนนี้ก็ตากแดดว่าจะลงพริก ส่วนอันนี้ขึ้นช่ายเนี่ยอันนี้ขึ้นช่ายกินในครัวเรือนนะไม่ต้องปลูกมาก ขึ้นช่าย ส่วนอันนี้ก็ พริกอันนี้ก็ ฝรั่งนี่ปลูกนี่กำลัง ออกลูกแล้วส่วนอันนี้ แมงลักนี่แค่กินในครัวเรือนก็เราก็เอาแค่นี้ แมงลัก แล้วก็ มีกระหล่ำก็แซมไป อันนี้แมงลักกำลังสวยเลยตัด อันนี้ก็แซมมะเขือ มีกระหล่ำ มีตะไคร้ แซมไปมันร้อนอากาศร้อน ปลูกยาก ตัวนี้ก็มะเขือนี่มะเขือพวง เด็ดได้ทีละ ครึ่งกิโลก็เอาไปแกง อันนี้แหละ อันนี้ก็มะเขือเปราะ เก็บตามนี่เก็บตามเลยนี่ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย หน้าร้อน ส่วนอันนี้ เป็นพริกอันนี้เด็ดไป รอบหนึ่งแล้วก็ จะบำรุงดิน ให้มันออกดอก พริกนี่พริก บ้านเราเนี่ย บ้านเราพริกบ้านเรา ส่วนอันนี้ ก็เป็นเผือกไง วางตรงนี้ก่อนยังไม่ได้ปลูกเลยยังร้อนอยู่ ร้อนมากเลยอากาศ โหระพาก็พอได้กิน ส่วนทางนู้นก็มีต้นพริก มี มะเขือเทศแซมไป พอได้กินอยู่ แรงนี่มันแรงมันร้อนนี่เฉาหมดแล้วนี่ นี่ก็โหระพา ให้กินในครัวเรือนค่ะ ส่วนทางนู้น ก็จะเป็น อันนี้เป็น เอามาลงทางนี้ นี่มะเขือเทศนี่เอามาลงทางนี้ ใบเริ่มเฉาแล้วนี่ส่วนนี้นี่เอาไว้พันนี่ มองเห็นไหม นี่ข้างล่างนี่ เนี่ยน้ำเต้านั่นนี่ มาเริ่มเลยทำพันธุ์ นี่ไว้ทำพันธุ์มันแรงแล้วมันเน่าลูกมันเน่ามันออกดอกแล้วมันเน่าเลยมันร้อนมากเหลือตัวนี้ตัวเดียวนี่ ลูกหนึ่ง ไว้ทำพันธุ์ นั่นแหละแค่นี้แหละ ในครัวเรือนเราก็ไม่มีอะไรแค่นี้แหละ ส่วนอันนี้ก็ ถั่วพลู ปลูกต้นเดียวพอให้มันเลื้อยขึ้น กำลังสวยเลย น้ำมันแรงมองไปตรงไหนก็แรงส่วนนี้ก็พริกขี้หนู แซมๆไป พริกขี้หนูเนี่ย กำลังออกดอกนะ ใบมันจะไม่ได้มียาอะไรหรอกรดน้ำเฉยๆนี่แหละ ก็จบวิดีโอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ